รอยเท้าหมาบนถนนสาธารณะ ถ้าเราไปเหยียบต้องสาเมาะไหม นี่ประเด็นนี้ก็สำคัญนะครับ เพราะบ้านเรานี้ แต่ถ้าในหมู่บ้านอิสลามนี้มันอาจจะไม่ค่อยมีปัญหา แต่ถ้าเราอยู่บ้านเช่า หรืออาศัยในหมู่บ้านที่มีคนต่างศาสนิกรวมอยู่ด้วย เขาอาจจะเลี้ยงหมา แล้วทีนี้อาจจะปล่อย หมาก็ตามภาษาของมัน มันไม่ตายนี่ มันก็วิ่งเดินตามภาษามันเนี่ย ก็จะมีรอยขึ้นมา ทีนี้ที่ท่านถามก็คือ เป็นถนนสาธารณะ ถนนที่ใครก็ใช้ได้ ไม่ใช่เป็นสิทธิ์การครอบครองของผู้ใด นั่นคือถนนสาธารณะ ท่านถามว่าถ้าเราไปเหยียบต้องสาเมาะไหม อุลามะฟุกอฮะจะบอกเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าเป็นอุมุมบัลวา อะไรความหมายคืออุมุมบัลวา หมายถึงความหมายคำว่าอุมุม มาก เรี่ยราดคลุม บัลวามาจากญะเมาะคำว่าบาละ บัลวา อุมุมบัลวา ความหมายสุดวิสัย เมื่อสุดวิสัยในหลักวิชาฟิกห์ จะถือว่าไม่เป็นไร หมายความว่าไม่ต้องสาเมาะ ที่ผมตอบนี้ในหลักมัซฮับชาฟีอีนะ แต่ถ้ามัซฮับมาลิกี ไม่อุมุมบัลวาก็ไม่ต้องสาเมาะอยู่แล้ว เฉพาะน้ำลายอย่างเดียว นั่นมาลิกี แต่ที่ผมตอบนี่ในมัซฮับของเราชาฟีอี ถ้าไม่ใช่อุมุมบัลวา เราไปเหยียบต้องสาเมาะแน่นอน แต่นี้อุมุมบัลวาไม่เป็นไร มันจะคล้ายกับกรณีที่เราไปตอวาฟ เวลาเราไปทำฮัจญ์นะ ไม่ว่าจะตอวาฟกุดุม ไปเข้าปั๊บ ตอวาฟกุดุม หรือจะเป็นตอวาฟอิฟาดะห์ ตอวาฟรุกุนฮัจญ์ หรือจะเป็นตอวาฟที่สาม ตอวาฟวิดา จะลามักกะห์กลับบ้านแล้วก็ตาม ชารัตของการตอวาฟก็คือจะต้องมีน้ำละหมาด แล้วทีนี้เนี่ย ในหลักมัซฮับชาฟีอีเรา ถ้าผิวหนังชายกับผิวหนังผู้หญิงที่เซาะนิกะห์ เมื่อกระทบจะตั้งใจหรือไม่ก็ตาม โดยไม่มีอะไรกั้นกลาง จะฮุกมเสียน้ำละหมาด เข้าใจนะครับ จากด้วยสาเหตุนี้แหละ เลยสองสามีภรรยา มีน้ำละหมาดไปกระทบกันก่อนละหมาด ในมัซฮับชาฟิอีเสียเด็ดขาด วาญิบต้องเอาน้ำละหมาดใหม่ ถ้าเราจะละหมาดต่อไป เพราะสามีภรรยาเซาะห์นิกะห์เช่นเดียวกัน เพราะถ้าไม่เซาะห์นิกะห์ มันจะนิกะห์ไม่ได้สองคนนั้น แต่นี่มันเซาะห์นิกะห์ มันก็เลยนิกะห์กันได้ เข้าใจนะครับ ทีนี้กรณีตอวัฟเมื่อกี้เนี่ย อาศัยฮุกมเดิมของมัซฮับชาฟิอี ให้ทำการน้ำละหมาดใหม่เมื่อกระทบ แต่ถ้าเกิดยากที่จะรักษาด้วยสาเหตุมากด้วยชายและหญิง ซะห์มะ ถ้ากรณีอย่างนี้ ในมัซฮับชาฟิอีก็ฮุกมอุมุมบัลวาเช่นเดียวกัน หมายความว่ามัซฮับชาฟิอีนี่แหละ เอาน้ำละหมาดมัซฮับชาฟิอีเนี่ย ทำฮัจญ์ตามมัซฮับชาฟิอีนี่แหละ และก็ตอวัฟตามมัซฮับชาฟิอีนี่แหละ แต่เราไม่ได้เจตนาไปจับไปต้องผู้หญิงตอนที่ตอวัฟ นางมากระทบเรา นี่แหละเข้าในคำว่าอุมุมบัลวา เฉพาะตอวัฟนะ ในซะอี เกี่ยวกับซะอีนี้ อุลามะไม่ได้บันทึกไว้ แต่ถ้าตอวัฟ อุลามะได้ฟัตวาว่าเป็นฮุกมอุมุมบัลวา ในกิตาบบะฮรุลมาซีนี้จะบอกรายละเอียดถี่ยิบเกี่ยวกับเรื่องนี้ เพราะเวลาตอวัฟเขาไม่ได้แยก ผู้ชายตอวัฟก่อน ตอวัฟเสร็จผู้หญิงตอวัฟต่อ ไม่ใช่ หรือผู้หญิงตอวัฟเสีย เดี๋ยวผู้ชายจะตอวัฟละ ก็ไม่เช่นกัน ต่างคนต่างตอวัฟ และกะบะห์มีแห่งเดียว มุสลิมทั่วโลกเวลาไปทำฮัจญ์ก็จะตอวัฟแต่ตรงนั้น จะไปตอวัฟที่อื่นไม่ได้ เข้าใจนะครับ เมื่อเป็นอุมุมบัลวา เปรียบเทียบกับเมื่อกี้ ก็คือนาญิสที่อยู่จาลันรายอ ฉันใดก็ฉันนั้นแหละ เข้าใจนะครับ นี่ที่มาอาศัยเดิม ในกออิดะห์อุซูลุลฟิกฮ์ว่า อินนัดดอรูเราะตะตุตะกัดดะรุบิกอดาริฮา แท้จริงความคับขันจะถูกผ่อนผันเท่าที่คับขัน กว่าจะมากออิดะห์ตัวนี้เนี่ย อุลามะได้งัดเอาจากอายัตอัลกุรอานที่ว่า ไลซะลิลอินซานอิลลามาสอา ไม่มีอะไรบนมนุษย์ให้แบก เว้นแต่เท่าที่มนุษย์สามารถทำได้ และดึงมาจากอาซัยเดิมตัวบทหะดีษที่นบีว่า อิซาอามัรตุกุมบิชัยอิน ฟัฟอาลูมินฮุมัสตะตอตุม เมื่อเราใช้พวกเจ้าให้กระทำสิ่งหนึ่งสิ่งใด ฟัฟอาลูมินฮุ เจ้าจงกระทำสิ่งนั้น มัสตะตอตุม เท่าที่เจ้าสามารถทำได้ นั่นแหละที่มาของคำว่า อินนัดดอรูดะตะตุตะกัดดารุบิกอดาริฮา เข้าใจทีนี้นะครับ